ทฤษฎีบัญชีจบแล้วนะคะนักศึกษาจะต้องสามารถหนูมองเห็นสไลด์เป็นสไลด์ตัวใหญ่อยู่ใช่ไหมคะ เต็มหน้าจออยู่เนาะ
เต็มค่ะ
โอเคค่ะ
เต็มค่ะ
ทีนี้ ครับผมขอบคุณครับทีนี้เราก็จะมาดูว่าในบทที่2เนี่ยนะคะวัตถุประสงค์ของการศึกษาก็คือสามารถอธิบายความหมายของทฤษฎีการบัญชีได้รวมไปถึงสามารถนะคะอธิบายวิธีการสร้างทฤษฎีบัญชีได้ซึ่งถ้าเป็นนักศึกษาชั้นปี3นะคะนักศึกษาจะต้อง ควรจะ อ่านบทนี้เยอะๆเพราะว่าตอนที่ทำวิจัยนะคะจะได้สามารถเอาทฤษฎีนี้ไปใช้ได้นะคะแล้วก็อันที่3นะคะลักษณะของโครงสร้างทฤษฎีการบัญชีและสามารถอธิบายองค์ประกอบของโครงสร้างทฤษฎีบัญชีได้นะคะในทฤษฎีบัญชีเนี่ยนะคะ ในทางทฤษฎีว่าเราจะสร้างแบบไหนแบบ induction หรือ deduction นะคะ ตัวต่อมานะคะวันนี้มี70สไลด์ในการศึกษาทางด้านของทฤษฎีบัญชีนั้นนะคะวัตถุประสงค์ในการศึกษา นะคะทางด้านของทฤษฎีบัญชีก็เพื่อใช้อธิบายนะคะ แนวทางหรือคาดการณ์เหตุการณ์รายการทางการบัญชีนะคะหรือรวมไปถึงวิธีการปฏิบัติทางการบัญชีนะคะที่เป็นไปตามลักษณะทางการกำหนดทางการบัญชีแล้วก็ทฤษฎีใดบ้างที่กระทบนะคะนำเอามาใช้ใน การศึกษาทฤษฎีบัญชี ตัวต่อมานะคะในความหมายของทฤษฎีบัญชีนั้นนะคะหมายถึงอะไรทฤษฎีบัญชีนะคะ ในความหมายของพจนะตามความหมายของพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะปี54นะคะกำหนดว่าทฤษฎีหมายถึงการเห็น ความเห็นนะคะการเห็นด้วยใจก็คือการเข้าใจนั่นเองนะคะหรือลักษณะที่คาดคิดเอาตามหลักวิชานะคะเพื่อส่งเสริมหรืออธิบายนะคะ อธิบายเหตุผลนะคะให้กับปรากฏการณ์หรือข้อมูลที่เกิดขึ้นนะคะอย่างมีระเบียบหรืออย่างเป็นระบบนะคะ ในส่วนของนะคะคนที่ให้ความหมายต่อมาก็คือโคเลอร์แล้วก็อีลิก ต้องแบบนี้ ความหมายนะคะ ในส่วนของโคเลอร์นะคะและอีริกนะคะก็ได้ให้ความเห็นว่าทฤษฎีนะคะเป็นสัจพจน์ก็คือเป็นประโยคที่เป็นความเป็นจริงนะคะกำหนดขึ้นจากกฎที่เป็นรูปนัยหรือ formal นะคะแล้วก็กฎที่เป็นอรูปนัยหรือ informal นะคะก็คือ ทั้งที่มันเป็น ทางการและไม่เป็นทางการนะคะเพื่ออธิบายความเป็นจริงหรือหลักการที่เกิดขึ้นนะคะให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมนะคะแล้วก็การดำเนินงานที่เห็นอย่างเป็นนามธรรมหรือเป็นการอธิบายนะคะ ดังนั้นนะคะจากความหมายนี้นะคะเราจึงจะสามารถสรุปได้ว่า เราจึงสามารถสรุปได้ว่านะคะทฤษฎีบัญชีคือองค์ความรู้หรือ knowledge ที่เกิดจากการเชื่อมโยงความคิดทั้งเป็นนามธรรมนะคะหรือนะคะความคิดที่ หรือเหตุการณ์ที่เป็นรูปธรรมนะคะหลายๆแนวคิดเข้าด้วยกันอย่างเป็นระเบียบแบบแผนเพื่อนำไปใช้ในการอธิบายหรือพยากรณ์ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งคุณสมบัติของทฤษฎีบัญชีนั้นก็คือ จะต้องสามารถอธิบายได้ว่านะคะคุณสมบัติของมันนะคะก็สามารถอธิบายนะคะความจริงนะคะของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสามารถอธิบายนะคะหลักนะคะหรือเหตุการณ์นั้นออกมาเป็นความรู้หรือความเชื่ออื่นๆแล้วก็สามารถใช้ในการพยากรณ์นะคะเหตุการณ์เหล่านั้นได้นะคะ ต่อมานะคะเราอธิบายความหมายของคำว่าทฤษฎีแล้วนะคะเราก็มาดูความหมายของคำว่าการบัญชี ความหมายของคำว่าการบัญชีนั้น จากนะคะ คณะกรรมการมาตรฐานการบัญชีนะคะก็ได้ อธิบายหรือให้ ความหมายของการบัญชีว่ามันคือกิจกรรมการบริการนะคะหรือนะคะกิจกรรมที่มีหน้าที่ในการให้ข้อมูลหรือสารสนเทศเชิงปริมาณนะคะในลักษณะที่มันเป็นข้อมูลทางการเงินนะคะเพื่อ ให้ผู้ใช้งบการเงินนั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการตัดสินใจเชิงเศรษฐกิจได้ ต่อมา ในส่วนของคณะกรรมการนะคะสอบบัญชีของสมาคมผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะคะหรือ AICPA ก็ได้ให้ความหมายว่า บัญชีเป็นศิลปะของการจดบันทึกการจัดประเภทนะคะรายการแล้วก็การสรุปนะคะรายการที่มีนัยยะสำคัญในรูปของจำนวนเงินนะคะ และก็อธิบายนะคะเหตุการณ์ ที่เป็นส่วนหนึ่งของลักษณะทางการเงินแล้วก็สามารถแปลความหมายของ ผลลัพธ์ของเหตุผลดังกล่าวนะคะส่วน Triple A นะคะได้ให้ความหมายของการบัญชีว่านะคะมันเป็นกระบวนการของการระบุการวัดมูลค่าและการสื่อสารข้อมูลรวมไปถึงการสื่อสารสารสนเทศนะคะของเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจเพื่อให้ผู้ใช้สารสนเทศนั้นนำไปใช้ในการตัดสินใจนะคะอย่างมีดุลยพินิจ ส่วน ประเทศไทยนะคะก็คือสำนักตัวสำนักราชบัณฑิตยสถานก็ให้ความหมายว่าการบัญชีนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับข้องกับการจดรายการนะคะในสมุดหรือกระดาษเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ ดังนั้นพอเราเอาความหมายของคำว่าทฤษฎีแล้วก็การบัญชีมารวมกันนะคะเราก็จะได้คำว่าทฤษฎีการบัญชีหรือ accounting theory นะคะซึ่งหมายถึงนะคะกลุ่มของแนวคิดสมมติฐานหลักการบัญชีต่างๆนะคะที่เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาแล้วก็การประเมินการวิธีการปฏิบัติทางการบัญชีตลอดจนการพัฒนานะคะการปฏิบัติงานทางการบัญชีนะคะเพื่อใช้ในการอธิบายและก็คาดคะเนเหตุการณ์เชิงเศรษฐกิจในอนาคตได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทฤษฎีบัญชีไม่ได้อธิบายเหตุผลทุกอย่างนะคะแต่เป็นการอธิบายปรากฏการณ์นะคะอย่างมีระบบนะคะแล้วก็ใช้ เหตุการณ์หรือว่าใช้ทฤษฎีหลายๆทฤษฎีมาอธิบายปรากฏการณ์นั้นนะคะ ดังนั้นนะคะในทางทฤษฎีนั้นก็สามารถอธิบายได้ว่าความจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะความจริงที่มันเกิดขึ้นหรืออธิบายข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในงบการเงินแล้วก็สามารถนำแนวคิดที่เกี่ยวข้องนั้นมาประยุกต์ใช้ในการแสดงข้อมูลบัญชีนะคะรวมไปถึงแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างนะคะเหตุการณ์ ทางเศรษฐกิจของกิจการหนึ่งกับอีกกิจการหนึ่งรวมไปถึงการวัด ค่าทางเศรษฐกิจด้วยนะคะ ตัวต่อมาอันนี้ก็คือข้อสมมติฐานทางการบัญชีที่เราอธิบายถึงข้อเท็จจริงทางงบการเงินใช้เป็นแนวคิดในการประยุกต์นะคะหรือแสดงข้อมูลทางการบัญชีรวมไปถึงอธิบายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะของกิจการหนึ่งไปยังอีกกิจการ ต่อมานะคะดังนั้นเราก็เลยสามารถสรุปนะคะลักษณะของทฤษฎีการบัญชีได้นะคะออกเป็น3ระดับก็คือทฤษฎีการบัญชีนั้นมีความ มีระดับนะคะแรกก็คือระดับของโครงสร้างนะคะ structural level ก็คือเป็นลักษณะของอธิบายนะคะรูปแบบของกระบวนการบันทึกบัญชีหรือวิธีการที่ใช้ในการจัดทำงบการเงินนะคะเรามองเป็นโครงสร้างใหญ่ๆส่วนอันที่2เป็นระดับของการบันทึกระดับของทฤษฎีบัญชีนั้นเป็นระดับของการตีความนะคะ ในเรื่องของเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะคะหรือเนื้อหาทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนะคะเช่นเมื่อมีการเปลี่ยนกฎหมายใหม่นะคะเราก็จะมองว่ายกตัวอย่างเช่นการใช้การตีราคาสินค้าคงเหลือด้วยวิธี FIFO กับ LIFO นะคะเขามองว่าวิธี LIFO นั้นเป็นวิธีที่ ไม่สอดคล้องกับลักษณะของการดำเนินงานธุรกิจจริงๆดังนั้นระดับของการตีความก็เราบอกว่าเราก็ยกเลิกวิธีการใช้ LIFO เราก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมเราจึงเลิกนะคะใช้วิธี LIFO เพราะเนื่องจากว่าในการใช้วัตถุดิบนั้นน่ะ ตามปกติแล้วเนี่ย วัตถุดิบที่เราซื้อมาหรือสินค้าที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็ตัวไหนที่เราซื้อมาก่อนมันก็จะต้องออกก่อน ดังนั้นนะคะในรูปแบบของการไหลของสินค้านะคะกับการไหลของต้นทุนนั้นก็ควรจะต้องมีเป็นไปตามลักษณะเดียวกันนะคะไม่มีใครเอาสินค้าที่ซื้อมาทีหลังไปใช้ก่อนแน่นอนนะคะเพราะว่าเราต้องพยายามเอาที่มันเก่าก่อนไปใช้ดังนั้นในวิธีการนี้นะคะวิธี LIFO เราจึงเลิกใช้การตีราคาสินค้าด้วยวิธี LIFO นะคะ ต่อมานะคะนอกเหนือจากระดับของการตีความแล้วก็เป็นระดับปฏิบัตินะคะ pragmatic level นะคะเป็นการอธิบายนะคะถึงความจำเป็นของผู้ใช้งบการเงินนะคะต่อประโยชน์ในการตัดสินใจเชิงเศรษฐกิจกับผู้จัดทำงบการเงิน เช่นอธิบายว่า เหตุการณ์บางเหตุการณ์เนี่ยส่งผลต่อนะคะการบันทึกบัญชีอย่างไร เช่นการเปลี่ยนมาตรฐานการบัญชีใหม่นะคะส่งผลต่อการจัดทำงบการเงินของนักบัญชีอย่างไร หรือส่งผลต่อการบันทึกรายการหรือเหตุการณ์ในงบการเงินนั้นอย่างไรค่ะ ต่อมานะคะ ทีนี้ สิ่งที่เราจะต้องศึกษานะคะในศัพท์บัญชีนะคะที่เราจะต้องศึกษาในหน้า2-3นี้นะคะเราก็จะพูดถึงว่าศัพท์บัญชีที่เราจะพูดถึงอันแรกนะคะก็คือคำว่าหลักการหรือ principle นะคะมันคือสาระสนเทสาระสำคัญที่เราหรือนักบัญชีหรือผู้วิทำวิจัยนั้นจะต้องใช้เป็นแนวทางหรือยึดเป็นหลักปฏิบัติ ส่วนตัวต่อมาคือหลักการบัญชีที่รับรองโดยทั่วไปหรือ GAAP นะคะเราเรียกว่า General Acceptance Accounting Principle นะคะก็คือย่อมาจาก GAAP หรือเราอ่านว่า GAAP นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดนะคะหรือวิธีการที่นะคะทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่ามันถูกต้องนะคะ ในการปฏิบัตินะคะต่อมา ตัวต่อมาก็คือมาตรฐานการบัญชีหรือ accounting standard นะคะมาตรฐานการบัญชีหรือ accounting standard นั้นเป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติทางการบัญชีที่รับรองโดยทั่วไปนะคะหรือเป็นไปตามมาตรฐานการบัญชีกำหนดให้ทำตามนั้นนะคะ ต่อมาประเพณีนิยมหรือ convention นะคะเป็นข้อความหรือกฎที่ใช้ในแนวทางปฏิบัตินะคะเช่นการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อนะคะในประเพณีนิยมคือเราก็ต้องจ่าย นะคะหรือในเรื่องของการให้ส่วนลดนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นประเพณีนิยมหรือเป็นนโยบายก็ได้นะคะแล้วก็อดีตอันนี้ก็เป็นกฎข้อบังคับนะคะหมายถึงการอยู่ในระเบียบแบบแผน นะคะตัวต่อมานะคะก็คือ assumption หรือข้อสมมุตินะคะหรือสมมติฐานนั่นเองนะคะก็คือเป็นข้อความที่ยอมรับได้โดยไม่ต้องพิสูจน์นะคะแล้วก็ส่วนตัวต่อมาก็คือสัจพจน์ก็คือลักษณะหรือข้อความที่เป็นจริงนะคะตัวต่อมาก็คือตัวที่ คำว่านะคะ วิธีปฏิบัติหรือ procedure นะคะ ข้อสมมุติก่อนนะคะข้อสมมุติ postulate นะคะหมายถึงนะคะข้อความหรือหลักฐานที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะว่าเป็นความจริงแต่ยอมรับกันว่าเป็นความจริงนะคะ ส่วนวิธีปฏิบัตินะคะหรือ procedure นั้นก็คือการกระทำขั้นตอนนะคะวิธีการปฏิบัติทางการบัญชีที่สืบต่อเนื่องกันมา ส่วนตัวต่อไปสุดท้ายก็คือตัวนโยบายหรือ policy นะคะเป็นตัวที่กำหนดหรือข้อบังคับนะคะที่ใช้ให้เราต้องปฏิบัตินะคะ ในการสร้างทฤษฎีนะคะ เรามีวิธี